มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 211 หนีถึงสุดหล้า เครื่องมืออันชั่วร้ายนั้น ถูกฟันขาดไปสองท่อน ร่วงหล่นอยู่บนพื้น คล้ายกับงูพิษที่ถูกฟันลำตัวขาดกลางไป ศิษย์สำนักซำเซ็งทั้งสอง ทั้งแตกตื่น ทั้งเดือดดาล ถลึงมองผู้บำเพ็ญเพียรอิสระนั้น ร้องบอกว่า พี่เฉิน หมายความว่ายังไง ผู้บำเพ็ญเพียรอิสระที่แซ่เฉินนั้น หน้าซีดขาว เบิงตามองดูหลิวสือซุ่ย ถามว่า ท่านไฉนขัดขวางเรา หลิวสือซุ่ยกล่าวว่า ท่านคิดฆ่าปิดปากสหายร่วมแนวทางทั้งสอง ภายหลังเหตุการณ์ช่วยปกปิดให้กับข้าพเจ้า ทั้งฉวยโอกาสป้ายผิดใส่ข้าพเจ้า ผู้บำเพ็ญเพียรอิสระที่แซ่เฉินนั้นแก้ต่างว่า ท่านไม่ใช่เชื่อเราหรอกหรือ หลิวสือซุ่ยกล่าวว่า ตามเหตุผลข้าพเจ้าสมควรยอมรับ แต่ข้าพเจ้าไม่ชมชอบเช่นนี้ กล่าวจบคำ ส่วนลึกในดวงตาของเขา ปรากฏไฟปีศาจลุกโชนสองสาย ร่างแผ่ซ่านกลิ่นอายอันบ้าคลั่งออกมา ผู้บำเพ็ญเพียรอิสระที่แซ่เฉินนั้น ร้องส่งเสียงคำหนึ่ง บังคับเครื่องมือกลับมา คิดลอยตัวหลบหนี โครม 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 เงาหมัด10กว่าสาย แผ่พุ่งออกจากร่างหลิวสือซุ่ย ถล่มใส่ผู้บำเพ็ญเพียรอิสระที่แซ่เฉินนั้น หมัดอสูรไฟปีศาจเต็มท้องฟ้า ผู้บำเพ็ญเพียรอิสระที่แซ่เฉินนั้นไม่อาจหลบหลีกลอดพ้น ได้ยินเสียงดังอย่างถี่ยิบ ราวกับกระแทกใส่หนังฟอก ร่างของผู้บำเพ็ญเพียรอิสระที่แซ่เฉินนั้น ปรากฏรอยยุบเข้าไป10กว่าแห่ง ร่วงฟาดลงกับพื้นอย่างหนักหน่วง จบสิ้นชีวิตไป หลิวสือซุ่ยมองดูศิษย์สำนักซำเซ็งทั้งสองนั้น ศิษย์สำนักซำเซ็งทั้งสองหน้าซีดขาว แต่ไม่มีความคิดหลบหนี หากประกบนิ้วตั้งท่า กล่าวว่า ถึงแม้ไม่เข้าใจว่าท่านไฉนช่วยพวกเรา แต่ตอนนี้เชิญลงมือเถอะ หลิวสือซุ่ยถามว่า พวกท่านไฉนคิดฆ่าข้าพเจ้า ศิษย์สำนักซำเซ็งผู้หนึ่งกล่าวว่า ปีศาจร้ายที่ทรยศต่อสำนัก เข้าสู่เส้นทางมาร ทุกคนย่อมประหารข้าได้ หลิวสือซุ่ยกล่าวว่า กล่าวมีเหตุผล พวกท่านไม่ใช่ปีศาจร้าย อย่างนั้นข้าพเจ้ายังต้องฆ่าพวกท่าน หลิวสือซุ่ยกลับเข้าเมือง สองมือหิ้วร่างศิษย์สำนักซำเซ็งที่ถูกกระแทกสิ้นสติทั้งสอง ราวกับหิ้วไก่สองตัว เขาอาศัยเบาะแสของรถม้าที่ชำรุดเสียหายคันนั้น สืบเสาะถึงโรงเตี๊ยมที่ครอบครัวนั้นเข้าพัก ขอให้เถ้าแก่โรงเตี๊ยมที่ขวัญหนีดีฝ่อนำทางไปยังห้องพัก ประตูห้องเปิดออก บุรุษนั้นยกมือขึ้นขยี้ตา พบว่าเป็นเซียนวิเศษที่เมื่อครู่ช่วยชีวิตครอบครัวของตนเอง จึงคุกเข่าโครมลงด้วยความตื่นเต้น หญิงสาวนั้นก็รีบคุกเข่าตาม กดศีรษะของทารกนั้น ปากกล่าวขอบคุณไม่ขาดปาก รบกวนพวกท่านช่วยดูแล รอจนพวกมันฟื้นตื่นมา ให้บอกต่อพวกมันว่าเกิดเรื่องอันใด หลิวสือซุ่ยวางร่างศิษย์สำนักซำเซ็งที่สลบไสลลงบนพื้นห้อง ทิ้งเศษเงินเอาไว้ จากนั้นหันกายจากไป นี่ไม่อาจคุมกระบี่ เพราะประกายกระบี่สะดุดตาเกินไป ทั้งไม่อาจเดินด้วยเท้า เช่นนี้เชื่องช้าเกินไป และไม่อาจไปยังชุมนุมชน อาจถูกผู้คนพบเห็นได้โดยง่าย ขณะเดียวกันไม่อาจไปยังหน้าผาสูงชันเกินไป อาจพบพานผู้บำเพ็ญเพียรได้โดยง่าย แต่หลิวสือซุ่ยคิดไม่ถึงว่าจะพบพานบุคคลเช่นนี้ ได้แก่โจรผู้ร้าย เขาหยุดเท้าลง มองดูฝูงโจร10กว่าคนนั่งล้อมรอบกองไฟ ดื่มสุรารับประทานเนื้อ ที่ด้านหลังฝูงโจรจอดไว้ด้วยรถคันหนึ่ง แต่ไม่พบเห็นซากศพ มีแต่กลิ่นคาวเลือด โจรร้าย10กว่าคนเหม่อมองดูเขา ไม่กล่าวกระไร พวกเขาทราบดีว่าผู้ที่เคลื่อนไหวในป่าเขาเพียงลำพัง ต้องไม่ใช่ชนชั้นธรรมดา หลิวสือซุ่ยถามว่า พวกท่านฆ่าคนปล้นชิงสินค้า โจรร้ายผู้หนึ่งร้องว่า พวกเราเพียงแย่งชิงรถบรรทุกแพรพรรณคันนี้ พ่อค้าได้รับบาดเจ็บ ไม่ได้เสียชีวิต สายตาของหลิวสือซุ่ยจ้องจับที่มีดแล่เนื้อแพะของฝูงโจร มีดเหล่านั้นล้วนแปดเปื้อนโลหิต โจรร้ายสองคนร้องบอกว่า เป็นเลือดแพะ หลิวสือซุ่ยครุ่นคิด ศิษย์สำนักซำเซ็งทั้งสองกับผู้บำเพ็ญเพียรอิสระที่เสียชีวิต ไม่ทันแจ้งต่อที่อื่น ขอเพียงตนเองไม่มีความเคลื่อนไหวอันใด สมควรปลอดภัยดี อย่างนั้นก่อนที่ศิษย์สำนักซำเซ็งทั้งสองจะฟื้นคืนสติมาในวันพรุ่งนี้ หลิวสือซุ่ยครุ่นคิดถึงตอนนี้ ขณะจะจากไป พลันนึกถึงครอบครัวที่อยู่ในเมืองน้อย หากพบพานฝูงโจรเหล่านี้เกรงว่าจะมีอันตราย ดังนั้นถามว่า ผู้ใดเป็นพี่ใหญ่นำขบวน ฝูงโจรบังเกิดความไม่สบายใจ หามีคนขานรับไม่ แต่มีคนชำเลืองมองชายฉกรรจ์ที่ใบหน้ามีก้อนเนื้อปูดโปนผู้หนึ่ง ชายฉกรรจ์นั้นถลึงตาตอบ หยิบฉวยดาบเหล็กที่ใช้แล่เนื้อแพะย่างขึ้น ส่งเสียงร้องคำหนึ่ง ฟาดฟันใส่หลิวสือซุ่ย เสียงฉาดดังสดใส ศีรษะของหัวหน้าโจรนั้นสูญหายไป ร่างล้มตึงลงกับพื้น หลังจากนี้อย่าได้เป็นโจรแล้ว เช่นนี้ไม่ดี มีอันตรายอย่างยิ่ง หลิวสือซุ่ยชี้มือไปยังซากศพที่ไร้หัวบนพื้น กล่าวกับฝูงโจรว่า พวกท่านดู สุดท้ายจะเป็นเช่นนี้ ฝูงโจรส่งเสียงร้องอย่างหวาดหวั่นขวัญเสีย แตกฮือออกไปราวกับผึ้งแตกรัง หลบหนีเข้าสู่ส่วนลึกของดงไม้ หลิวสือซุ่ยขบคิดเล็กน้อย สุดท้ายไม่ได้ไล่ล่าฆ่าฟัน ร่องรอยของเขากำลังจะถูกเปิดเผยออกไป เขาไม่อาจไปยังจุดนัดพบของพนาไม่แก่เฒ่าอีก ฟ้าอยู่สูง เมฆาเบาบาง หลิวสือซุ่ยเหินบินจากไป สุดท้ายกลายเป็นจุดสีดำเล็กๆจุดหนึ่ง 2 วันให้หลัง ที่ใต้ภูเขาไม่มีชื่อ มีธารน้ำสายหนึ่ง สภาพขุนเขาลาดชัน กระแสน้ำเชี่ยวกราก บนทางเดินน้ำดาดาษด้วยก้อนหินใหญ่น้อย คลื่นพอสาดซัดใส่บังเกิดเป็นเสียงดังเลื่อนลั่น ในเสียงน้ำพลันบังเกิดเสียงกระทบกระแทกหนักๆ คล้ายกระสอบบรรจุข้าวสารใบหนึ่งตกลงบนท้องถนน ชั่วครู่ให้หลัง หลิวสือซุ่ยผุดโผล่ขึ้นจากน้ำ ซ่อนตัวอยู่ในซอกหิน ป้องกันไม่ให้ถูกผู้คนหรือสัตว์ปีกบนท้องฟ้าพบเห็น เขาร่างเปียกชุ่มโชก ใบหน้าขาวซีด เสื้อผ้าแปดเปื้อนคราบโลหิต หน้าอกยุบลงเล็กน้อย ที่แท้ถูกของวิเศษสิ่งหนึ่งกระแทกใส่ เมื่อคืนเขาถูกผู้บำเพ็ญเพียรอิสระหลายคนพบเห็น ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันอย่างดุเดือด สุดท้ายเขาถูกต้อนเข้าสู่มุมอับ จึงกระโดดลงในทางน้ำลับสายหนึ่ง เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรอิสระไม่กล้าไล่กวดตามยามวิกาล ได้แต่นึกหาหนทางอื่น ทางน้ำลับตัดผ่านใต้ท้องภูเขา แยกออกเป็นหลายสาย หนึ่งในจำนวนนั้นไหลออกจากผนังผาแห่งหนึ่ง เขาเชื่อว่าผู้บำเพ็ญเพียรอิสระเหล่านั้นคำนวณตำแหน่งของเขาไม่ออก ถึงแม้ว่าเขาโชคดีรอดชีวิต แต่ไม่ได้หมายความว่าปลอดภัย เขายังรู้สึกถึงอันตราย เขามองลอดร่องหินขึ้นไป เห็นประกายกระบี่อย่างเลือนลาง ไม่ทราบว่าเป็นสำนักเขาเขียวหรือสำนักไร้กรุณา ที่นี้ห่างจากพื้นที่ไหโจวไม่ไกล อาจมียอดฝีมือสำนักกระบี่ประจิมอยู่ด้วย หากว่าตอนนี้ถูกยอดฝีมือค่ายสำนักเหล่านี้พบเห็น คงต้องตายแน่นอน บัณฑิตชราผู้หนึ่งพลันปรากฏตัวขึ้น เขามองดูหลิวสือซุ่ยในซอกหินกล่าวว่า ช่างไม่ทราบว่าบุคคลเช่นท่านมีชีวิตถึงตอนนี้ได้ยังไง หลิวสือซุ่ยยิ้มจนเผยให้เห็นฟันขาวทั่วทั้งปาก